สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งอีกแล้วนี่ เป็นถุงกระดาษสองถุงนี่เลยนะคะ ก็มาจากที่ไหนมาจากที่เซ็นทรัลชิดลมนั่นเองก็จะมีทั้งของ Sanrio ที่ทุกๆคนรอคอยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยมาจากตัวเซ็นทรัลนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงของเซ็นทรัลก่อนละกันค่อยไปถุง Sanrio เนาะวันนี้ก็งบที่จ่ายไปทั้งหมดเนี่ยประมาณประมาณ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะ อันนี้เนี่ยเบสได้ไปที่ช็อป Smiggle มาทุกคน เบสได้อะไรมารู้ปะเบสได้เป็นนี่เลยค่ะ Smiggle Ariel นะคะ ก็เดี๋ยวบอกในคลิปนี้เลยแล้วกัน คือว่าก่อนที่เบสจะไปได้ใบนี้เนี่ย มีเพื่อนเบสสมัยมัธยมนะคะ ก็คือชื่อว่า Dream ได้ทักตัว ไอ จี เบสมาบอกว่าเบสเนี่ยพอจะรู้ไหมว่าตัวเนี้ยเข้าช็อปไทยเมื่อไหร่เบสก็แบบเฮ้ยไม่ได้ไปช็อปนานมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวเกี่ยวกับ Smiggle นะคะ แล้วปรากฏว่าพอเข้าช็อปไทยปุ๊บเนี่ย Dream ก็ส่งมาบอกเบสเลยว่าเบสน่ารักมากเข้าช็อปไทยแล้วเบสก็เลย รีบวิ่งไปจัดเลยนะคะ ซึ่งใบนี้ก็เป็นใบแรกเลยที่เบสเนี่ยได้ไปหยิบจับที่ช็อป Smiggle นะ คือใบอื่นๆเนี่ยเบสก็จะเหมือนกับ ใช้วิธีการสั่งออนไลน์บ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ ไม่ได้เข้าช็อป Smiggle เลย ทุกคนมันน่ารักมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเบสก็จะทำคลิปรีวิวแยกให้นะคะ ตัวนี้เนี่ย อุ้ยมีธงมี tag ด้วย ราคาเขาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะทุกคนนี่ ก็เป็นราคาที่พอจะจับต้องได้นะคะ ก็ราคาพื้นฐานของ Smiggle เขาแหละเนาะตัวนี้นะ ต่อไปค่ะมาดูกันสองชิ้นเล็กๆเท่านั้นนะคะ ก็ อันนี้เนี่ยมาจาก บี ทู เอส นะคะ ราคาของถุงนี้ไม่ใช่ราคาของสองอันนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบห้าบาทนะคะ เก้าสิบห้าบาทเท่านั้น มีอะไรบ้าง ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำสรุปสอบแหละ ก็จะมีเป็นตัวอันแรกนะคะ เป็นกาว กาวยูฮูอันนี้น่ารักมากทุกคนดูดิ ลวดลายสวยงาม เอามาทำสรุปสอบ เนื่องจากว่าสรุปสอบ อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบสองอะค่ะ ที่เบสได้ทำคลิปไปเนี่ย เบสไม่มีกาวเลย คือกาวแท่งหมดแล้ว หมดสต็อกแล้ว ก็เลยใช้เป็นกาวสองหน้า ทำให้มันรู้สึกเปลือง เปลืองเวลามากในการทำอะคือเหมือนกับว่าจะต้องเอาออกมาจากม้วนแล้วก็ฉีก แล้วก็ติดแบบลำบากมากๆเลย กาวแท่งนะคะ จะช่วยเหลือเบสในยามที่เบสต้องการ แล้วอีกอันนึงค่ะ เป็น Mildliner สีที่เบสยังไม่มีนะคะ เป็นสีแบบ ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีในลายที่เป็นลายลิขสิทธิ์ลายดิสนีย์อะไรแบบนี้เนาะ เบสก็ได้เป็นลายนี้มาค่ะทุกคนค่ะ ลายเนี่ย ลาย Chip and Dale อะไรแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเบสจะทำคลิปรวบรวมคอลเลกชัน Mildliner ของเบสที่เป็นลายลิขสิทธิ์แบบนี้ให้ดูกันนะคะ ว่าเบสเนี่ยมีลายอะไรบ้างแล้วแต่ละลายเนี่ยเป็นสีอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวรอรอเบสทำคลิปแล้วก็คอยติดตามคลิปกันด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นถุงแรกค่ะหมดไป แต่ถุงแรกประมาณเกือบพันหนึ่งส่วนถุงนี้อ่า เป็นถุงของ Sanrio นั่นเอง เขาก็ไม่ได้มีถุง Sanrio สีชมพูชมพูแบบที่เคยมีแล้วเนอะก็แอบเสียดายเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการรักโลกก็ใช้เป็นถุงกระดาษละกัน จากช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะทำไมเบสถึงไปถึงเซ็นทรัลชิดลมทั้งๆที่เวสเกตอะไรอย่างงี้ก็มีคือ เบสรู้สึกว่าเบสชอบช็อปที่เซ็นทรัลชิดลมมากๆเลยเหมือนของมันมีเยอะเยอะอะแล้วรู้สึกว่าบางบางบางอันเนี่ยในเซ็นทรัลเวสเกตมันไม่มีอะบางช็อปก็ไม่มีอะถ้าไปที่นู่นมันเหมือนมันได้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้อันนี้คือเบส ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากตัวสติกเกอร์ลดราคาของเซ็นทรัลเนาะอันนี้ก็เบสหมดไปทั้งสิ้นนะคะ รวมราคาลดแล้วก็ หนึ่งพัน เท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทด้วยกันค่ะ รายการก็มีตามนี้เลยมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูทีละอันเลย อันแรกสุดเลยค่ะ เป็นกล่องนี้เลย เป็นกล่องที่เห็นชัดที่สุดเลย ก็คือเขาจะเป็นสีไม้นะ สีไม้ Sanrio เคยรีวิวไปแล้วเช่นเดียวกัน เป็นตัว Hello Kitty ตัวนั้นเนี่ย ก็เป็นคอลเลกชันที่เก่ามากๆแล้วนะคะ แล้วก็อันนั้นเนี่ยเบคก็มีการยกไปให้น้องคาร่าแล้ว ตอนนี้ไม่มีสีไม้ Sanrio อยู่กับตัวเลย ก็เลยรู้สึกว่าควรจะมีกล่องใหม่สักกล่องหนึ่ง อันนี้เนี่ยเขาเซลล์นะคะ ลดราคาจาก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย ดูราคาจริงๆเขาสิ ราคาจริงๆเขาคือ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เขาเซลล์เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เออ แต่แต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูรีวิวแยกกันนะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะทุกคน เซ็ตเขียนจดหมาย เซ็ตเขียนจดหมาย Hello Kitty น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ณวันนี้ที่ไปช้อปปิ้งมาเนี่ย คือลายก็เริ่มหมดแล้ว ไม่แน่ใจว่าคอลเลกชันนี้ออกมานานหรือยัง เพราะว่าไม่ได้ซื้อนานมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวแยกกันนะคะ เซ็ตเขียนจดหมาย Hello Kitty ตัวนี้มันเป็น die-cut น่ารักมากๆเลยนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท อันต่อไปนะคะ อันต่อไป เป็นตัวนี้ เป็นลิ้นชักกระดาษโน้ตนะ ก็คือมันสามารถที่จะต่อเรียงๆกันเหมือนกับลิ้นชักที่เบนซ์มีได้เลยนะคะ คือมันก็จะเป็นขาต่อขึ้นไปแหละเนาะ คือเรียงๆกัน อันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะ มันมีหลาย character นะคะ แต่ว่าเบนเลือกเป็น My Melody มาเพราะว่าเป็นสีชมพู และเบนก็คือเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหากับตัวสีชมพูนี้ก็เลยหยิบเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เหลืออีกแค่สี่ชิ้นเท่านั้นสำหรับ Sanrio จัดเบามากเลยอะจากที่เคยแบบจัดทีครั้งหนึ่งแบบ ห้าพัน หกพัน ตอนนี้แบบเหลือเข้าช็อป Sanrio เหลืออยู่พันเดียวนะคะ ไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> ก็เรามาดูอันนี้กันต่อค่ะ อันนี้เป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี่ ไม้บรรทัดตัวอะไรทุกคนรู้จักกันไหม Miracle มี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย อันนี้เนี่ยราคาของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทที่เบสเลือกมานะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ อันต่อไป เป็นอันนี้ Post it Post it My Melody เป็นคอลเลกชันที่เบสยังไม่มีนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่แน่ใจว่ามันออกมานานขนาดไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ อีกสองชิ้นสุดท้าย อันนี้เป็นสิ่งที่เบสมีเยอะมากๆเลยนะคะ ในลิ้นชักเบสคือสามารถเปิดกุยางลบ Sanrio ได้มากมาก <laughs> ได้เยอะแยะเลยตรงเนี้ย คือมีเยอะมากแต่เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะกรุยางลบ Sanrio ว่าแต่ละแบบเนี่ยเบสมีแบบไหนบ้างแล้วชอบแบบไหนมากที่สุด แล้วก็แบบไหนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะคะ อันนี้เอาเป็นความเห็นส่วนตัวละกันเนาะ อันนี้เป็นยางลบ My Melody เป็นพลาสติก eraser ค่ะ ราคาเขาอยู่ที่ก้อนละหกสิบบาท หกสิบบาทก็แพงไหม แพง แต่ก็มันก็น่ารักเราก็เลยซื้อนะคะ และชิ้นสุดท้ายที่เบสจะมารีวิววันนี้ค่ะ เป็นสติกเกอร์ Little Twin Star ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นสติกเกอร์ที่มีความแบบเรืองแสงไม่ใช่เรืองแสงเขาเรียกนะมันมีความแบบวิบวิบวับวับอะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนพอมันกระทบกับแสงแล้วมันก็จะวิบวิบวับวับนะคะ ตัวนี้เบสเลือกลาย Little Twin Star มาเพราะเบสรู้สึกว่ามันมันหวานหวานดีเนาะราคาเขาอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ หมดแล้วสำหรับถุงช้อปปิ้งในคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่ามีการรีวิวแยกเนี่ยอย่างที่บอกไปเบสก็จะทำคลิปแยกให้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยอัพไปที่ผ่านมาเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย